ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ก็ห่างหายไปนาน ทริปนี้ก็น่าจะเป็นอีกทริปหนึ่งก่อนเริ่มปีใหม่ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาก็มาขับออกทริปกับแบงค์นะ ทริปนี้มาสองคน นี่เราก็ออกจากกรุงเทพมาตั้งแต่ เจ็ดโมง ขับมาเรื่อยๆ ตอนนี้ ปลายทางของเราจะไปที่อุทยานแห่งชาติเขาชะเมานะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้เรามาแวะกันอยู่ที่ DINO Cafe ซึ่ง เอ่อ มีภูเขา เขาเรียกว่าเขา DINOSOUR นะ ก็ข้างหน้าเรานี่แหละ เขา DINOSOUR ลูกที่หนึ่ง แล้วก็ข้างๆเป็นลูกที่สอง ก็คิดว่าเหมือนไหม แต่เพื่อนร่วมทริปของเราบอกว่าเหมือนช้างมากกว่า เหมือนไหมเนี่ย ลูกตา แล้วก็หู ตรงหญ้าๆเป็นหู แล้วก็ลงไปตรงนั้นเป็นงวงช้าง ข้างๆนี่เขาก็มีเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะด้วย ส่วนอีกลูกหนึ่งนี่ เจ้าของร้านกาแฟบอกว่าเป็นเหมือนลำตัว ลำตัวแล้วก็หาง ไหนดูสิ เหมือนไหม ลูกใหญ่นี่เหมือนไม่ค่อยมีจุดเด่นอะไรให้สังเกตนะ หรือว่าใครสังเกตได้ก็แล้วแต่จินตนาการของคน จุดที่เราแวะนี่ก็คือเรียกว่า DINO Cafe ก็คือจุดก็ตั้งชื่อตามเขาดินไดโนเสาร์นี่แหละ กาแฟก็ไม่แพง รสชาติก็พอใช้ได้ ห้าสิบบาท เดี๋ยวเราก็แวะพักแล้วก็แต่แล้วเดี๋ยวเราก็ขับไปเขาชะเมา อยู่ห่างจากนี่ไม่ไม่กี่สิบโลละ นี่เพื่อนร่วมทริปของเรา ก็นั่งแชท นี่สองคัน ไม่รู้เขาให้เป็นกางเต็นท์หรือเปล่าเนี่ย เห็นปะเหมือนมีคนมาปักสมอกางเต็นท์อยู่ น่าจะอากาศวันนี้ก็ดีนะ ไม่ร้อน หนาวหนาว ชิวๆ นี่คาเฟ่ก็เล็กๆ มินิมอล มินิมอล ประมาณนี้ เดี๋ยวเรานั่งพักสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็ไป โอเค ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติ Khao Chamao Khao Wong ดูสิ
เท่าไหร่เนี่ย
หกสิบบาทปะรถสี่สิบ คนยี่สิบ ไม่ใช่ปะคนสี่สิบ รถยี่สิบ กลับกัน
เท่าไหร่เอ่ยยี่สิบสวัสดีครับ คนละ
สี่สิบบาทยัง
หกสิบบาทอ่ะเดี๋ยวเสียเกะกะรถเข้ามาเนี่ยหกสิบบาท
ครับผม
เธอจะจ่ายเองหรือว่าจะไอ้นี่
ที่หรือแยก
รวมรวมเลยก็ได้ครับ
รวมไปก่อนก็ได้อ่ะ
ร้อยยี่สิบครับบาทครับ
ครับผม เป็นสแตมป์ที่ทำการได้เลยครับ
ไปทำที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับหน้าหกสิบเอ็ดนะครับ
ครับ ครับผม
ที่ไม่มีสุราไม่มีสัตว์เลี้ยงนั่งดื่มใบกระท่อมของโฟมไม่มีมานะ
นะ
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มีข้อห้ามไม่มีนะเดี๋ยวเข้าโรงเรียนนะฮะเข้าโรงเรียนดีกว่านะเข้าโรงเรียนไปเลี้ยวขวานะฮะลงไปด้านล่างมีลานจอดรถตรงศาลาประเด็นต้นมะม่วงอยู่นะครับที่จอด
อ๋อต้องจอดแล้วก็เดินใช่ไหมฮะ
ขึ้นขึ้นไปน้ำตกนะครับ
โอ้ครับผม
น้ำยังพอมีอยู่ครับ น้ำ
น้ำพอมีฮะพอมีอยู่
ครับผม ขอบคุณครับ
มีของกินโอ้ยดีเลยมีของกินไหมครับข้างใน
อยู่ตรงลานจอดรถนะครับ
อ๋อ
เราจะมีร้านเป็นแถวเลยนะครับ
โอ้ดีเลยครับ
ซื้อซื้อกินด่านที่สองได้นะครับเป็นด่านตักอาหารนั่งมีโต๊ะนั่งนะครับ
ขอบคุณมาก อ๋อมันขึ้นไปได้หลายชั้นเหรอครับ
มีเจ็ดชั้นครับน้ำตก
มันใช้เวลานานไหมฮะ
ใช้เวลาสามร้อยห้าสิบเมตรสองร้อยห้าสิบเมตรร้อยห้าสิบเมตรแล้วแต่ชั้นนะครับมันจะไม่เท่ากันนะครับ
แล้วถ้าชั้นสูงสุดนี่
เกือบสองโลนะครับ
ใช้เดินเท่าไหร่ครับ
ประมาณชั่วโมงกว่ามันจะเป็นหกสายครับชั้นที่เจ็ดอ่ะมันจะเป็นน้ำตกหกสาย
สวยไหมสวยครับชั่วโมงกว่าเอาปะ
ได้
ได้
มันมีทางชันครับวังมรกตวังที่สามมันจะเป็นหน้าผาขึ้นไปมันจะมีบันไดขึ้นไปนะครับ
ครับ
มีมีใช่ใช่
คนคนเยอะวันนี้เยอะไหมฮะเยอะอยู่เหรออ๋อโอเค
ใน
<laughs> กำลังแบบเอ๊ะคนน้อยแน่ๆเลยวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เดินได้ผมเอากางเกงขาสั้นแล้วก็ อะไรวะ เกงขาสั้นเสื้อเสื้อมาเปลี่ยน
คือไงเรา อ๋อ
ชิวๆแล้วเดินชิวๆโอ้โหนี่ไงรถรถ
คุณจะเปลี่ยนขาสั้นก่อนขึ้นไปเหรอ
รถเต็มเลยเออเปลี่ยนก็ได้ใช่จะได้ชิว
อ๋อจะได้โดดน้ำได้ใช่ไหม
ๆเออ เนี่ยรถยังเยอะอยู่
แล้วรองเท้าก็ใส่อันนี้ไปเหรอ
ใส่แตะเอาแตะมา เนี่ย
เอาแม่งแม่งไม่บอก
เอ้าผมเตรียมมาพร้อมก็เล่นน้ำไง
แม่งไม่บอกผมเออผมก็ลืมว่ะผมก็เอามาแต่กางเกงกับแม่งลุงเงี้ยวคีนมาด้วย อะไรวะ
<laughs>
ตอนไหนเนี่ย
จะไหนดีอะ
มันน่าจะนั่นน่าจะเจ้าหน้าที่อุทยานปะ
อืมที่ทำการเดี๋ยวค่อยอันนี้ก็ได้ไปหาที่จอดก่อนก็ได้ นั่นมาข้างข้าง
ไม่ใช่จ้ะ
เอ็น แม็กซ์ แล้วนะตรงศาลาตรงนั้นนะ
อ๋อนั่นไงมีคันใหญ่อยู่
เออ
อะไรวะ ไปกางเกงอย่างนี้แหละเดี๋ยวเผื่อเจอมาลงแมลง
อ๋อนี่ไงเขามีล็อกล็อกตีเส้นไว้ให้อยู่แล้ว ต้นอะไรวะเนี่ยต้นมะม่วงยางจะหยดปะเนี่ย
กูดพอยต์กูดพอยต์ดูพื้นดิพื้นยังไม่มีเลย
เออเอาถ้าไม่มีก็จะอยู่ข้างในไง นี่ตรงนี้เลย
อ๋อ ไปด้วยไปด้วย
ได้ปะ
ได้ปะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเถิบมาชิดนี้นิดนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณเดี๋ยวมันโดนแดดเดี๋ยวผมตรงตรงนี้เลยเนี่ย
เอา นี่คอมแม่งเลยทีนี้อ่ะ มอไซค์ไม่น่าจะเยอะมั้ง
ใครจะขี่มาวะ
กว้างอยู่นะ ก็ใหญ่อยู่อะ ถ้าตรงแบบว่าอุทยานแบบ ต่างจังหวัดอะ โอเคเดี๋ยวเราไปเดินดูกันมีอะไร น้ำตกเขาชะเมา ตอนนี้เราน่าจะอยู่จุดที่สอง น้ำน้อย แต่ ก็ยังพอมีเพราะเรามา ปลายธันวาแล้ว เจอนักท่องเที่ยวหนึ่งคน ไหน โอ้มีปลาพลวงอยู่ข้างล่าง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ส่วนใหญ่ถ้าเป็นคลิปก็อาจจะเห็นแค่โขดหิน เดี๋ยวรอดูว่าจะเก็บรูปไปได้ประมาณไหน ไปติดตามกันได้ที่เพจ ชื่อเดียวกับ YouTube โอเค เดี๋ยวเราเดินไปจุดถัดไป ถึงแล้ววังหนึ่ง เป็นแอ่ง ธรรมดา ไม่มีอะไร มีปลาอยู่ตรงนั้น ข้างบนก็ น่าจะมีอีกนิดนึง ไป จุดต่อไป
สุดเลยนะ
ไปสุดก่อนใช่ไหม แล้วค่อยไล่เก็บ
แล้วก็ค่อยเก็บ
ได้ได้ เอางั้นก็ได้
แล้วจะอยู่ตรงไหนยาวๆก็ค่อยว่ากัน
ตอนนี้เรากำลังไปจุดที่สาม เนินขึ้นเนิน เนินปะวะ เนินขึ้นอะไรเนี่ย ทางชันนิดหน่อย หนึ่ง ร้อยยี่สิบหก
โอ้ดีจังเลย
heart rate ร้อยยี่สิบหก
ผมร้อยสี่หกนะ
เมื่อเช้านับได้สองฝูง ฝูงหนึ่งก็ประมาณหกสิบตัว
โอ
ลงไปสองฝูงแล้วเมื่อเช้าถ่ายรูปไปอยู่
้ โอ้
ครับแล้วก็ หน้าแล้งเนี่ยโดยมากเขาจะ
อย่างนี้ อย่างนี้ดึงไหมครับ
อะไรนะฮะ
กล้องเกิ้งอย่างนี้ดึงไหมฮะ
ไม่ไม่ที่นี่ที่นี่จะไม่เหมือนอ่าเขา
ไม่เอา
ทางทางชลบุรีอะไรพวกนี้จะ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 ไม่เหมือน
เพชรบุรี อ๋อ
พอเห็นคนเขาก็จะหนี เขาจะไม่ชินกับคน ของวางไว้เขาก็จะไม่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 ควรนะครับ
อ๋อ
แต่ด้วยความระมัดระวังเราก็ต้องระวังตัวเราเราด้วย
เราก็เห็นดึงแล้วก็เสียวกัน
เนี่ยแต่ลิงเขาจะไม่ฝั่งนี้เขาจะเดินฝั่งนู้น นะครับพวกลิงพวกอะไรเนี่ย แต่กลางคืนเนี่ยเจ้าที่ก็จะไม่มี ยกเว้นจะมีสายตรวจ บางทีเขาออกตรวจเขาอาจจะมามาพัก ตามจุดน้ำตกเพราะมันใกล้น้ำ
<laughs> ครับ
อ่า
อันนี้มันเป็นภูเขาแบบนี้ใช่ไหม มันไม่ใช่เป็นราบ
ไม่ไม่ฮะภูเขาที่นี่มันจะสลับ อย่างอย่างอย่างที่เดินมาเนี่ย ที่อย่างเรามองขึ้นมามันเหมือนเหมือนเหมือนหลังจัว
อ่า
แต่เราออกสวนจริงๆแล้วเนี่ยมันจะขึ้นไปแล้ว ลงมาบางทีมันก็จะเดินเรียบขึ้น สลับขึ้นสลับอย่างเงี้ย
ช้าง
ช้างมี
นี่เหมือนกันนะไม่ขึ้นมาเหมือนกันนะ
ขึ้นมาแต่ว่าตอนนี้น่าจะอยู่ข้างล่างซะมากกว่าเพราะว่าอาหารข้างล่างเขาจะเยอะ ตอนนี้เราปัญหาช้าง จะมีชุดเฝ้าระวังช้างอะไรพวกนี้นะครับ แต่โดยมากจะอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวชาวบ้านก็โทรมาก็เราก็ต้องออกไป
หมายถึงอาหารข้างล่างเยอะคือสวนชาวบ้าน
สวนชาวบ้านครับ <laughs> ครับ
โอเคพี่เดี๋ยวขอขึ้นก่อนพี่ขอบคุณครับ
ครับผม ครับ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 มีอะไร
ครับ
ขอบคุณครับ
สอบถามได้นะครับ
เฮ้ยมีกระทิงด้วยว่ะ มันหมูป่านี่น่ากลัวสุด
อ๋อนี่ไงเขามีป้ายปิดเต็นท์ชั่วคราวก็คือไม่ไม่ให้ขึ้นเลย
ไปเลยครับนำไปเลยครับ
วันนี้เราจะไป ชั้นสุดท้าย
ใช่จริง
เดิน เดินยากนิดนึง มีแต่ โขดหิน ใช่จริงๆคืออะไร
ๆน่าจะมีป้ายบอกอะไรบ้างนะ
หมายถึงเรารู้รู้ทางเดินเหรอ เนี่ยคุณก็ขึ้นก้อนนี้ดิเนี่ย
นี่แม่งลื่นหัวแตก
ก้อนนี้แล้วก็ก้อนนี้แล้วก็ขึ้นตรงนี้
ไม่มีมดแบบว่าตัดเจ็บไหมเว้ย ไม่เอาอีกเหรอ เหยียบมดอีกโอ้โห คนเลวอ่ะ
ไม่เหยียบ เอาอะไรมาเหยียบ
ไอ้คันลันที่จองไว้ถามว่า มีมีความสุขไหมมีความสุขไหม
เออ
ใจฟูใจฟู
นี่เราจะไปยังไง ไม่น่าไม่น่าเดินอ้อมนะ
น่าจะไปนี่เหรอ
เออ ไม่งั้นต้องเดินอ้อมงู้นเหรอ
นี่ก็มุดได้
อ๋อเขาก็เดินเลาะมาจากข้างๆนี้
แต่ว่านี่ระวังลื่นนะเว้ย
ผมได้มันเป็นรองเท้าแตะพร้อมเปียก
พร้อมเปียกมันจะรืด
ระวังแล้วกัน เราเห็นคนอยู่ข้างหน้า แต่ไม่รู้ว่าไอ้นี่หรือยัง โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างบนจะเป็นยังไง ตอนนี้ขอเดินก่อน ถึงแล้ว จากเมื่อกี้อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว พอได้ น้ำพอมี อยู่ไกลๆ เดี๋ยวนะ ขอลงก่อน อาจจะลื่นนิดนึง มีเจ้าหน้าที่อยู่
เล่นตรงนี้เลยครับ
ฮะ
เล่นตรงนี้เลยครับ
จะเล่นเหรอ เล่นได้
พี่ครับตรงนี้เล่นได้ไหม มันก็ดูต้นน้ำอ่ะตรงนี้ก็ขี่ใครก็ไม่รู้
Mission complete จัดว่าแจ่ม ก็คือน้ำตกชั้นสุดท้าย นี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ยืนรอหนึ่งคน หวังว่าจะคุ้มค่ากับการเดินมา โอเค เสร็จแล้ว ชุบมีปลาด้วย
แต่งตัวเสร็จ
ปลาพรวง
หล่นตุ้ม แล้วหนังแม่งเต็มคอเลยวะ
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาของจริง
ตอนแรกไม่เห็นวะ
ได้รูปมา สองช็อต โอเคเดินลง
ก็
ปิดเท่าไหร่ครับปิดทริปหน่อยปิด
ถ้าเก้าห้าห้า
รูท
เก้าห้าห้าก็ห้าจุดแปดกว่าๆแต่ถ้าถ้าฟีนิกซ์ห้านี่ก็ก็เพอร์เจอร์ไปถึงเกือบแปดโล
ฟีนิกซ์คือเกือบแปดโลเดินไปไหนเนี่ยเดินไปไหนมา
มันเพอ ฟีนิกซ์นี่ก็เพอร์เจอร์มาก
จบแล้ว น้ำตกเขาชะเมาใช้เวลาอยู่ที่นี่ประมาณ
อะไรวะ
สามชั่วโมง
เราเราตั้งแต่เที่ยงอะ
สามชั่วโมงสิบนาที แต่ว่าเดี๋ยวต้อง
สามชั่วโมงครึ่งได้แล้ว
ไปอาบน้ำ
เพราะเรากินข้าวเที่ยงใช่ปะ
เดี๋ยวไปอาบน้ำเพราะว่าคัน
คันอะไรวะ มันเกลื่อนเหรอ
นี่อ๋อนี่ศูนย์บริการของนักท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้นี่เราก็เดินไปทางนู้น
โอ้โทรศัพท์
นี่ก็ที่ทำการ ถือว่าโอเควันนี้ไม่มีแดดด้วยไม่ร้อนเลย ชิวๆ น่ามาถามว่าน่ามาไหมก็น่ามาอยู่ ถ้ามาช่วงฝนก็น่าจะน้ำเยอะกว่านี้
เขาเช่นมา
ตรงโน้นเป็นโซนของกิน
อยู่ไหนนะ
ก็มีร้านประมาณหนึ่ง ปิดทริปข้าวต้มเจ๊แต๋วอร่อยมากแปลกดีหอยจ้อก็อร่อย กะเพรารสชาติโอเค ที่เด็ดคือข้าวต้มแห้ง ข้าวแห้ง อยู่อำเภอบ้านบึง กลับบ้านได้